แล้วทำไมหนูต้องอ้อนเขาด้วย
แล้วมายืนใกล้ผมได้ไง
เออทำไมหนูต้องอ้อนเขาด่า
นู่นนะฝั่งนู้นครับได้ยินไหมครับ
ไม่ได้ยินค่ะ
ก็ทำให้ตัวเองได้ยินสิครับ
ขยับมาดิ
เออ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 
คืออะไรครับ
ก็ขยับมานี่สิคะไม่ได้ยินไม่ใช่หรอ
ก็ขยับมานี่สิคะ <laughs>
ฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็ขยับเข้ามาสิครับ
กูเขิน
ไม่งั้นก็ไม่ได้คุยนะครับ วิ ช่วยอยู่ห่างผมด้วยครับ ผมไม่ได้ยินเสียงคุณเลยคุณเดินเข้ามาใกล้ผมหน่อยสิ
เออเดินเข้าไปใกล้หน่อยสิ
ได้ไหม
ผมไม่ค่อยได้ยินเลยครับเข้าพูดใกล้ผมหน่อย เป็นไงบ้างครับ
ได้ยินนะเป็นไงบ้างครับอะได้ยินนะแต่จะเปลี่ยนนะได้ยินนะเมื่อกี้อะ
ทำไมถึงขึ้นตระกูลล่ะครับ
อะไรนะคะขยับเข้ามาใกล้ๆได้ไหม
อย่างจี้อ่ะ
ถ้ามึงแซวกูนะ
สั่งผม
ออกวอเลยแหละ ออกวอเลยแหละ
อะไรนะครับผมไม่ค่อยได้ยินคุณเดินเข้ามาคุยกับผมใกล้ๆสิคุณนี่เสียงเบาที่สุดเลยนะที่ผมเคยได้ยินมาเนี่ย
ยังไม่ได้พูดเลยค่ะ
อ๋อ อะไรนะครับ
ขึ้นตระกูลแล้วค่ะ
เก่งจัง
อุ้ย
เอ๊ะเก่งจัง
เออ
เก่งจัง
เก่งจังเลยเฮ้ย เป็นเหี้ยอะไร
อ้าวคุณด่าผมเหรอ
ไม่ใช่ครับ
เองทำคนด้วยเหรอน้อง
เดี๋ยว
เป็นที่อะไร
เก่งจัง เป็นไงวะ
ไม่รบกวนแล้วครับ
รบกวนได้
ก็ถ้าคุณมาเพราะหน้าที่ที่ต้องมามันก็ไม่มีอะไรรบกวนแล้ว
มันไม่ใช่หน้าที่แต่เราอยากมา
แต่ถ้าไม่ได้มาเพราะหน้าที่แล้วมาเพราะอะไรครับ
เออ
มาเพราะอยากเจอ
มันไม่ใช่หน้าที่
Yes Yes จะมีอะไรที่มากกว่าอยากเจอ
ก็ถ้าเป็นแต่ก่อนก็คงพูดไปแล้ว
จำไม่ค่อยได้เลยครับช่วงนี้ความจำเบลอเลย
ไอ้นี่โทรมาเซเว่นโทรมา
เจ๊ก็คงพูดว่าคิดถึงอยากอยู่ด้วย
ไม่เปิดเสียง
แต่เดี๋ยวนี้คงจะไม่แล้วนี่ใช่ไหมครับ
ถ้าตอนนี้พูดได้เหรอ
เออแป๊บหนึ่งโทรศัพท์เข้า
บอกว่าตอนนี้พูดได้เหรอคะ
ไม่รู้อะไว้เจอกันใหม่นะครับผมไปก่อนนะครับผมไปธุระก่อนนะครับไม่รู้อะ
เออ เม็ดอ่ะ
ไม่รู้อะ
มีอะไรก็โทรมานะครับผมเบอร์เดิม
ฮะ
โคตรเม็ดอ่ะ มันน่ารักกันจังวะ
ทำไมถึง คุณเลขามีใครบ้างนะมีตระกูลไหนบ้างแจ้งให้ผมทราบหน่อย
แวะห้องครัวชงยาหอมก่อนนะครับ
ที่ขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้มีตระกูล XD ครับ1 XD 2 วิสคิเลียครับ3 JK ครับ แล้วก็4มันจะมีไดมอนด์ครับ
เดี๋ยวผมรบกวนคุณที่ปรึกษาเรียกประชุมด่วนภายในวันนี้หน่อยสักก่อนเที่ยงคืน
ครับ
แล้วก็ จัดการพวกเขาโดยวิธี คำพูดของคุณ
จัดการอะไร จัดการอยู่อย่างนั้นแหละ
คุณทำได้ใช่ไหมครับ
อยู่อย่างนั้น
ทุกตระกูลที่กล่าวมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเรียกทุกตระกูลมาเพื่อที่เราจะ บ่ายเบี่ยง และเบนความสนใจว่าเราจะไม่เล็งตระกูลไหนเป็นพิเศษ
เนี่ยมาเจอฉัน
เสือคะ
เรียกว่าเป็นออกคำเตือนไปก็ได้ครับคุณน่าได้มีคำพูดที่มัน ดูซอฟต์ลง เหมือนเป็นการแจ้งเตือนว่า อย่าโตเร็วกว่ากำหนด
ครับ
เออ
เสือคะ
มีคำสั่งเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่ได้โตเร็วกว่ากำหนดแต่โตเร็วแบบข้ามก้าวกระโดด
งั้นระหว่างที่
หนูเน้นกระโดดค่ะหนูไม่เน้นเดิน
ไวเฮา กำลังคิดคำนวณผมขอทวนคำสั่งนะครับ คำสั่งแรกคำนวณทรัพยากรสำหรับ2ตระกูลที่จะให้กำจัดเป้าหมาย คำสั่งที่2เรียกทุกตระกูล มาเพื่อ ย้ำเตือนอะไรบางอย่าง และ
เออนั่นแหละ
บ่ายเบี่ยงเพื่อไม่รู้ว่ามีการ
ยืนยันว่า
เตือนไปยังกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นพิเศษ
หุย กูไม่รับสายเซเว่นสองรอบเลยเหรอวะเขาจะด่ากูปะเนี่ย
ให้ทุกตระกูลรับทราบว่า อย่าโตเร็วจนเกินไป ที่นี่ มีธรรมเนียมของมันอยู่ สองคำสั่งนะครับ
หนูไม่ได้โตแรงค่ะหนูแค่ฟาร์มหน้าเว็บหนูไม่ได้โตแรงค่ะหนูแค่เดินแรง
คุณเลขามีใครบ้างนะ มีตระกูลไหนบ้างแจ้งให้ผมทราบ
<laughs>
พี่คิดไปถามดิ
เอออยู่อย่างนั้น
จะถามไปโอเคไหม
<laughs> ไม่ทำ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  ไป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 
ส่งอารมณ์
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้หนุ่ม
<laughs> กูตลกตัวเองอ่ะเนี่ย
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
ครับว่าไงครับว่าไงครับ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ็งชื่อแจ็คกี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่แจ็คกี้
ไม่ใช่หรอก
ใช่
แจ็คกี้ฮาวดีอะแจ็คกี้ฮาวดีอะ
อะไรครับ อะไรครับ
แจ็คกี้ฮาวดีรู้จักหรือเปล่า แน่นอนกากเองมีหนวดหรือเปล่า
ว่าอะไรวะ
เพราะเขาบอกว่าไว้ ใจแล้วมันเจ็บก็เลยไว้หนวด ไม่รู้จริงไหมนะเขาว่ากัน
ขอดูหนวดหน่อย
เหรอ
พี่คิดไปถามดิ
ลูกผมครับ
ผมครับแลมโบ
สมแล้วที่ป้าแบบว่าฝึกมาตั้งแต่เด็กๆเนาะตอนเด็กๆเดี๋ยววิ่งตั้งแต่เด็กเลยต่อยนมต่อยนวม
เออเออเออ เออ
แล้วป้าต่อยเก่งไหมลูกไหมครับ
อ้าวมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วเลยครับพ่อสอนลูก
ขอวัดได้ไหมครับขอวัดกับป้าได้ไหม
ของแบบนี้มันก็ต้องมีอะไรเดิมพันหรือเปล่า
เออเออขอก็ต้องมีอะไรสำคัญหรือเปล่า
แดงเหลืองเขียว
เฮ้ยเราคิงเลือกได้ไหม
เหลือง
ไม่ได้ดิไม่ได้
ไม่มีสีฟ้า
เอา
มีครับแดงเหลืองเขียว
กูก็เข้าเมืองมาหา
ลูกผมครับ
ผมครับแลมโบ
จะว่าไปผมก็ อาจจะมีทางเลือกหรือทางออกให้คุณสำหรับเรื่องนี้นะ ถ้าคุณอยากรัก
มีอะไรหรือเปล่า
พูดกับผมว่าไงครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะถาม เพราะว่าเป็นห่วงค่ะ
เพราะว่าเป็นห่วงค่ะ
ก็เป็นห่วงต้องใช้เสียงแข็งเป็นห่วงด้วยครับ
<laughs>
เหมือนประชดเลยครับ
ไม่ได้ประชดค่ะ ไม่ได้เสียงแข็งด้วย
ไหนลองถามใหม่เลยครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่เหนื่อย ไม่นะ
ก็ดี
แล้วทำไมหนูต้องอ้อนเขาด้วย
เออทำไมหนูต้องอ้อนเขา
มีอะไรหรือเปล่า
พูดกับผมว่าไงครับ
ด้วยเพราะหนูรักเขา
โอเค โอเคแบบว่าสนุกมากวันนี้
มีอะไรให้ช่วย
แต่ว่า จริงๆก็จริงๆ
เสียงเหมือนเด็ก
จริงๆจริงๆก็อยากให้ แต่ว่าจริงๆก็จริงๆ
เสียงเหมือนเด็ก
จริงๆจริงๆก็อยากให้ แต่ว่าจริงๆก็จริงๆ
เสียงเหมือนเด็ก
จริงๆจริงๆก็อยากให้ แต่ว่าจริงๆก็จริงๆ
คุณ
พอดีว่าเสียงคุณเบามากช่วยมาพูดใกล้ๆหน่อยได้ไหมเสียงคุณเบามาก เราไม่ได้กวนนะแต่ว่าเบาจริงๆ
อยากได้ยินเสียงผมขนาดนั้นเลยหรือไงครับ
คือคุณอยากคุยกับเราแต่เสียงคุณเบานะเราก็เลยไม่ค่อยมั่นใจว่าคุณจะคุยกับเราหรือเปล่า
เออเออ
เดินเข้ามาสิเดินเข้ามาใกล้
ตอนนี้ไม่ใกล้หรอ
เออยังไม่ใกล้พออีกเหรอ
อยากได้ยินไม่ใช่เหรอครับเดินเข้ามา
มันยังไม่ใกล้พออีกเหรอ
คุณอยากคุยกับเราไม่ใช่หรอ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ยังไม่ใกล้พออีกเหรอคะ
ผมไม่ค่อยได้ยิน ทำไงดีครับ
มาเจอบังเอิญมาเจอฉัน
ไม่สิ ขยับมาสิ
คือแล้ว
ก็ขยับมานี่สิคะไม่ได้ยินไม่ใช่หรอ
ได้ยินผมไหมครับ
ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เลยค่ะ
ก็ขยับเข้ามาสิครับ อุ๊ย
พอดีว่าเสียงคุณเบามากช่วยมาพูดใกล้ๆหน่อยได้ไหมเสียงคุณเบามาก เราไม่ได้กวนนะแต่ว่าเบาจริงๆ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
อยากได้ยินเสียงผมขนาดนั้นเลยหรือไงครับ
คือคุณอยากคุยกับเราแต่เสียงคุณเบานะเราก็เลยไม่ค่อยมั่นใจว่าคุณจะคุยกับเราหรือเปล่า
เดินเข้ามาสิ
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เดินเข้ามาใกล้
ตอนนี้ไม่ใกล้หรอ
ค่ะได้ค่ะ
งั้นของคุณอยู่ตรงข้างหน้าเลยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากได้ยินไม่ใช่เหรอครับก็เดินเข้ามาสิ
คุณอยากคุยกับเราไม่ใช่หรอ
มอร์นิ่งค่ะ นะมาเลี้ยงเช้าจริงด้วยมาเลี้ยงจริง
ผมไม่ได้ยิน
เฮ้ย
ทำไง
พี่พันธุ์หนูมีอะไรจะสารภาพ คือแบบว่าเมื่อวานนี้ใช่ไหมหนูสั่งข้าวมาใช่ไหมที่หนูบอกว่าหนูจะกินอะ ทั้งข้าวที่หนูซื้อมาตอนเย็นแล้วก็ของที่หนูสั่งมาเมื่อคืนอะหนูไม่ได้กินเลยอะไอ้ที่เราวางอยู่นอกตู้ด้วยเสียหมดเลย หนูไม่ <laughs> หนูหลับอะ <laughs> โคตรสวยอะ หนูหลับคาคอมด้วย <laughs> หมดเป็นเด็กอ้วนอะ
ไม่ดิ ขยับมาดิ
เออหน่อยอะ แล้วหิวข้าวมากเลยอะไม่ได้กินข้าวตั้งแต่
ก็ขยับมานี่นะคะไม่ได้ยินไม่ใช่หรอ
กลางวัน เมื่อวาน รอเซเว่นมาส่ง
ได้ยินผมไหมครับ
ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เลยค่ะ
ก็ขยับเข้ามาสิ
<laughs> ก็แค่เอนหลังแป๊บเดียวเอง เอ้ย
พอดีว่า
6 เดือนที่แล้ว น่ารักเนาะ ฉันชอบเวลานางอยู่ด้วยกันอ่ะ อุ๊ยขอบคุณน้องขวัญนะคะไม่ได้มองเลยอ่ะเมื่อกี้
เองยอมคนด้วยกับน้อง ยอมแค่คนเดียว
มีอะไรก็โทรมานะครับผมเบอร์เดิม
เออ เออเออ
ครับ
เฮ้ยขอบคุณครับ
มีอะไรก็โทรมานะครับผมเบอร์เดิม
<laughs> เออไอหลอดคือตัวแทน
อยากเห็นอ่ะ อยากใส่แล้วว่าพี่ชีอยากใส่แล้วว่า
เออเออเออ
อยากใส่แล้วอ่ะ
เออรู้แล้วอยากใส่แล้วรู้
เขาต้องอยู่นะพี่เขาต้องอยู่นะ
มันตามใจในจิตสื่อใช่ไหม
พี่เขาชื่ออะไรเดี๋ยวหนูไปดิวหลังไมค์กับเขาเอง
แจ็คกี้
ไม่หมายถึงคนลงชุดดิ
ก็นั่นแหละเขาเป็นคนลงให้เขาเป็นคนโยนลงไฟล์เข้าเครื่องให้ เพราะว่าเขาไม่ได้ยุ่งเดฟเขายุ่งกับการเขียนไง แต่แจ็คลงเป็นแจ็คก็เลยแบบไปโยนไฟล์ให้เฉยนี่ไม่ได้ยุ่งกับเครื่อง
เออ
ดิวไหมไปคุยไหม
ถ้าไม่วันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะพี่ เราพี่ เรารอได้ใช่ปะแต่ว่ามันถึง7 วันแล้วนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รอได้
ใจเย็นๆนะพี่
ก็คือเมาคีล่าสัตว์อะถูกไหมล่ะ
นะ
อะไรอ่ะ พี่คีน่า
เจ๊รอได้ เจ๊บอกเมื่อกี้นี้อยากใส่วันนี้นะเจ๊รอได้
เป็นอย่างนั้นไป
พี่รู้ว่าพี่คิดทำได้ สู้สู้
ส่งไฟล์ไปแล้วรอเขาลงอยู่เนี่ย หน้าแวะมาโยนไฟล์ให้แล้ว แวะมาแป๊บนึง
หืม
แป๊บ
ไม่จะหมายถึงพี่คิดดิพี่คิดต้องทำได้
หนึ่ง
ทำอะไรอ่ะเองก็ทำอะไร
สู้ ไม่พี่คิดต้องลงชุดได้เลยสู้สู้
ลงไปแล้วไม่มีเครื่อง ไม่ได้มีรหัสเครื่องอะไร
ก่อน
ก็เดี๋ยวรออีกสักอาทิตย์หนึ่งได้อยู่
เฮ้ย
อืม
อ่าฮะ อยากใส่แล้วอ่ะ
เออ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 
ชุดเก่าก็คือเขาเป็นคนลงให้ใช่ไหม
งอแงได้นิดหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ว่าก็ยอมเขาแหละ
ว่าอัพโซน
เขาผมอะเอลิฟตอนนั้นเนี่ย
ไม่หรอก ไม่ อะไร ไม่ ไม่มี
ไม่ <laughs> อะไรเนี่ยอยู่ๆก็ตะกุกตะกัก ยังไงเนี่ยอยู่ๆลวนเฉยเอ้าบอส
เกียร์ถามไปนะพีจี
ไม่บอกว่าคนที่ลงชุดตอนนั้นก็เป็นเขาเหรอ ของพวกผมตอนนั้นเลย
ใช่ครับแค่ไฟล์โยนชุดอะครับ
อ๋อ
เขาจะเป็นคนลงเองก็แค่เหมือนเข้าเครื่องไปแล้วก็โยนไฟล์แล้วก็เสร็จเลยเพราะว่าไปจ้างทำไฟล์มาแล้ว ซึ่งเขาไม่อยากกวน dev ไงเพราะว่า dev ไปทำระบบอื่นอยู่
อืม
เขาก็ทำมีพื้นฐานอยู่เขาก็
เรียบร้อย
เข้าไปโยนไฟล์ต๊อกแล้วก็เสร็จเลยแค่นั้น ก็รอ re เซิร์ฟอย่างเดียว
อยากเห็นอ่ะ อยากใส่แล้วอ่ะ
น่ารักเนาะ แบบว่าการกลับมาเจอกันรอบเนี้ยมันเหมือนแบบว่าต่างฝ่ายแบบต่างกลับมาปรับเข้าหากันอีกรอบหนึ่งอะ คนหนึ่งก็ยอมอ่อนลงส่วนอีกคนก็ยอมลด ลงเหมือนกัน มันเลยแบบว่าดูตะมุตะมิอ่ะ
อันนี้
ชบากับโยเป็นคนคุยครับ หนูมาอีกทีดึก
คุณนี่มันไม่เอาไหนเอาซะเลยนะคุณหัวเหลือง ไม่ได้เรื่อง
<laughs>
ขึ้นตระกูลแล้วค่ะ
เก่งจัง คุณหัวเหลืองบอกเพื่อนคุณมากางรถผมเลยสิ คุณก็ยืนตากฝนไปนั่น
คืออะไรอ่ะเข้ามากับสบากับโยเป็นคนคุยนะคืออะไร
พี่ก็ตากฝนเหมือนกันนะเจ๊
<laughs> เออมึงก็ตลอดไปไหนหรอก <laughs> วิน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ เอาดี เอาดีๆ เอาว่ะ เอาว่ะ เออ น่ารักเกินไปปะ
ทำไมหนูโดนไอ้เจบ่นมาตลอดแล้วเพิ่งมาเจอคนนี้อีก เข้าใจละเหมือนกันเกิน
คือคู่เนี้ย
เออ อยู่อย่างนั้นไอหลอดไอหลอดมันตัวโดนตลอดไป รูปน่ารักอ่ะทำไมใครเห็นทำรูปน่ารักกันจังวะ
ตัวผมเองที่เคย ให้คำมั่นสัญญาไว้ก็ เช่นเดิมครับ
ผมไม่ชอบเห็นใครตัวแบบก้าวกระโดดหนูเพิ่งพูดไปว่าหนูอยากตัวหนูชอบตัวแบบก้าวกระโดด
ทำแล้วสั่งอะไรมาก็ตาม ทุกคำสั่งคือคำสั่ง
ดีมาก ขอบคุณนะครับ
ยินดีรับใช้ครับ
อืมว่าไปผมก็
ย้อนหลังค่ายแดงเลยครับซาเจวิโยชิ
อาจจะมีทางเลือกหรือทางออกให้คุณสำหรับเรื่องนี้นะ ถ้าคุณอยากรักษาเอาไว้
<laughs>
น้อมรับครับ
เออโดนนะ
ในความเมตตาครั้งนี้
หุย
อย่าลืมว่าความภักดี
ไอจีได้ดอก
มีราคาและต้องจ่ายเสมอ